เราต้องมาซื้อบัตรกันก่อนนะคะ
ห้าสิบค่ะ ห้าร้อยบวกร้อยห้าสิบรถรางคือด้านในนะคะ แล้วก็แพนด้าปิดนะคะ
แพนด้าปิด
ใช่
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้หญิงอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ พาเด็กๆมาดูสวนสัตว์นะคะ ตอนนี้นะคะแพนด้าเขาไม่ได้เปิดให้เข้าชมนะคะเขาปิดปรับปรุงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะ
หนูอยากไปอะไรแพนกวิน
โอ้ตอนนี้เขาจัดเป็นสวนดอกไม้สวยมากเลยค่ะ ทุกคน โอ้โห
ควัน
นี่
นี่มันน้ำควันที่มันพ่นออกมา
แป๊บนึงแป๊บนึง กับมาสคอตนะครับ เด็กๆนะฮะอยากถ่ายรูปกับมาสคอตเชิญได้เลยนะครับ อีกสักครู่มาสคอตจะไปพักแล้วนะ
อ่ะเร็ว
พี่ๆจะไปพักกันแล้วนะครับ
อ่ะไป นี่เขาจะมีโชว์นกแก้วด้วยนะ <laughs> ตกใจตกใจ
เข้ามายืนนะฮะผู้ปกครองพาน้องๆเข้ามายืนถ่ายรูปใกล้ๆได้นะฮะแวะมาถ่ายรูปกันก่อนได้นะฮะ ยืนใกล้ๆถ่ายรูปได้เลยนะครับ
กันก่อนเนาะ พื้นที่ของเรานะครับมีโดยทั้งหมดประมาณ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นทางขึ้นเขาลงเขาตลอดยังไงจับพนักพิงจับน้องๆกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะแล้วก็มี guideline บอกตามด้านบนนี้นะครับ
อันนี้เรานั่งรถไฟนะคะ
จุดไหนที่ท่านไม่ลงเราจะถือว่าท่านสละสิทธิ์จุดนั้นไปเลยนะครับบัตรใบเดิมไม่ผ่านไปที่เดิมอีกแล้วนะครับ
นี่
โซนต่อมาครับผมสัตว์โซนแอฟริกานี่เป็นนโยบายใหม่ของสวนสัตว์เราพาเข้าไปชมทางด้านในเลยนะครับ
อันนี้เพิ่งเปิด โอ้ ใช่ใช่อันเนี้ยใหม่ ตอนตอนนั้นที่เรามายังไม่มี นี่
ทางด้านขวามือนะครับก่อนที่จะไปถึงที่ยีราฟของเราเป็นฮิปโปแคระนะครับวันนี้เป็นโซนเต็มวัยของเราแล้วเนาะเรามีทั้งหมดด้วยกันสามตัวนะบ่อละตัว
นี่ ฮิปโปลูก
เขาจะใช้เวลาส่วนมากในการอยู่ในน้ำนะเพราะเป็นสัตว์ที่น้ำหนักตัวค่อนข้างจะเยอะนะครับเลยใช้น้ำเป็นในการพยุงน้ำหนักของตัวเราเอง ส่วนด้านหน้านะครับ
ว้าว
ยีราฟสัตว์ที่มีกระดูกสันคอยาวที่สุดในโลกแล้วนะครับผมแต่เขาจะไม่มีกล่องเสียงนะฮะเราจะไม่เคยได้ยินเสียงร้องของเขาเลยนะครับ
นี่น้องเพชรนี่ เบาๆลูกเบาๆ
เฮ้ยยีราฟมันวัว
ยีราฟกินถั่วครับ
เขาหางไม่หางมันยาวใช่
ใช่หางเขายาวลูก
แม่คะไปจิ้วขอดู อะไรอ่ะแกะใช่ป่ะ
ส่วนม้าลายนะครับอยู่ทางด้านในนะครับ ม้าลายตัวสีขาวๆนะฮะเขายาวๆนะครับอ่าด้านหน้านี่เป็นนกกระจอกเทศนะครับสำหรับนกกระจอกเทศนี่ถือว่าเป็นนกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับ
เนี่ยมันมาหา
แล้วก็วิ่งเร็วที่สุดในโลกด้วยนะครับแต่ว่าเขาไม่สามารถขึ้นบินได้นะสำหรับนกกระจอกเทศเรานะครับ
โอ้นกกระจอกเทศเขาวิ่งเร็วที่สุดในโลก ค่ะแต่เขาบินไม่ได้นะ
อ่ะหันหน้ามาทางนี้อะไรหันหน้า
โอ้ยประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดแล้วเรากำลังจะออก
ฟลามิงโก้เขากางปีกโชว์คนอื่นน่ะ
อ๋อฟลามิงโก้กางปีกโชว์เมื่อกี้ที่หนูไปดูมาใช่ไหมคะ
ใช่
ว้าวอุ้ย
เขากางปีกโชว์ อะไรเนี่ย
เออ
ว้างว้าง
เราปิดประตูนี่ประตูกำลังจะปิดแล้วนะประตู
ตอนนี้หนูอยู่ไหนคะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ไหนคะสวนสัตว์เชียงใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สวนสัตว์
ด้านขวามือนะครับจะเป็นสิงโตขาวของเรานะครับ
ขาว
นะครับพาน้องๆหนูๆไปเสริมสร้างการเรียนรู้จินตนาการใหม่ๆนะครับเดินชมโลกใต้น้ำของเราว่าเป็นอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งปลาน้ำจืดน้ำเค็มนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราลงลูก ลงแล้วเดี๋ยวเราก็ขึ้นรถคันใหม่
มีให้บริการท่าน เยอะเลยนะครับทางด้านในทั้งปลาฉลามนะครับเยอะแยะปลากระเบนตัวใหญ่ทางด้านในเลยนะครับผม
อันนี้อะไรเขาก็ได้
ขี่ดีกว่า
อีกัวน่าเขียวนี่ไง
ไม่มีอ่ะ
นี่ไงอีกัวน่าเขียวเนี่ย
มัน
ที่บ้านเราอ่ะ นี่ไงเต่าเต่าคอยาวอ่ะ
ไหน
เต่าคองู
นี่เต่าญี่ปุ่นไหม
เต่าญี่ปุ่นเหรอ
เป็นระบบนิเวศของป่าโกงกางนะคะเหมือนที่บ้านเราที่จันทบุรีใช่ไหมคะลูก เป็นข้าว
นี่ไง นี่ไง
เป็นไฟ
ใช่ไฟ
อาทิตย์
เหรอปลาอะไรอ่ะขอไปดูหน่อย
อะไรโฟกัสหนีเหรอ ใช่ไหมอะไร
อุ้ย นี่มันปลาอะไรเนี่ย
นี่มีปลาแรดด้วย มีปลาคูเลย
นี่มันเป็นปลาลายเสือดาว
ค่ะ
ปลาแรด
นั่นปลาคู
ไม่ มันไม่ใช่ปลาคุมันมันเป็นปลาแรด
นี่ปลาแรดมันจะมีหนวดปลาแรด
ใช่ปลาแรดถูกแล้วนั่นไงอีกตัวหนึ่งปลาแรด
เอาปลาแรดมันมีหนวด
นี่มันปลาอะไรเนี่ย มองไหนจะมั่ง
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
หางสีส้มปลาตะเพียน
เนี่ยเหรอ
อุ้ย
โอ้โหน่าจะหลายวันอยู่นะ
ปลาบูนี่ปลาปลาบู
ปลาช่อน อันนี้ปลาบูเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปลาบู ในปลาบู
สงสารแต่แม่ปลาบู ปลากรายป่ะเนี่ยปลากรายที่ใช้ทำทอดมัน
ปลาก้างพาลวด
ปลาก้างพระร่วง
หลับอยู่
อันนี้เป็นปลาปอดแอฟริกันตะวันตก
พอมาดูตรงนี้ วิ่ง ยู เอฟ โอ
ยู เอฟ โอ ด้วย
ปลาปลากระเป้า
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกเผือกเนี่ย ปลาดุกเผือก
เอ๊ะ แม่มาดูตรงนี้ดิ นี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลาโลน่า
อันนี้ปลาอะไร
อุ้ย ปลาดุกหรือเปล่าปลา
ปลากด
ใช่ปลาดุก
เนี่ยปลา
เนี่ยแอบกอดเขาทำไมเนี่ย
ป้ามาดูปลาตรงนี้ดิ
อโลวาน่าเนี่ย
ป้ามาดูปลาหน่อย
อุ้ยนี่นี่ไง alligator เนี่ย ใช่ไหมใช่ป่ะ
ใช่อ่ะ ใช่ alligator
ปลา alligator
ไปสิ ไม่ถอดไม่ถอด อ่ะไปไป
สวัสดีครับหรือยัง สวัสดีค่ะ
ไม่รู้ว่ามันนี่ดูปลา
นี่ปลาเทวดาสาธุเลย
ฮะ
ปลาเทวดาสาธุเลย
เหรอ
อืม
ปลาเปล่าอ้อย นี่ไงชื่อทีเนี่ย
ซิลเนี่ยเรามีฟอสซิลปลา
เมื่อก่อน โอ้ย ปลาผีลำน่ากลัว
อ่าถอยให้น้องดูหน่อย
ปลาผีน่ากลัวหนูกลัว ปลาผีอ่ะ
นี่
งู
นี่ไว้
งูอ่ะ
ไหน
ตัวอะไรอ่ะ
เป็นงูอ่ะ
อืม
นี่ไง งองู
อืม
ใช่งู
นี่นี่ตาเขามองมาทางนี้ด้วย
งูอ่ะ
อันนี้งูเขียว งูเขียวต้นไม้
อุ้ย มันหลับเหรอ
ตัวนี้สวยเลยมีไฟ
อุ้ยใช่จริงด้วย
สลาเมนเดอร์อ่ะ อุ้ยนี่ตัวเองปลาไหลเผือก
ใช่ แม่ตรงนี้อ่ะ นี่ไง
อ๋อ นี่ไง
ดอลลี่ดอลลี่
เต่าเห็นเต่าก็
ชอลลี่ดอลลี่อ่ะ
มีเต่าของจริงนะ
ปลาฉลามกบลูก
เหรอ อุ้มไหน
ไหนปะนั่นน่ะ
อุ้ย
เห็นปะ
มีปลากระเบนด้วยนะ กุ้ง ล็อบสเตอร์
นี่มา
เขากำลังโชว์ให้อาหารปลากันอยู่นะคะ ตอนนี้
ไม่ลงอ่ะลงอ่ะลูกไม่ดูเนี่ยนี่คนอ่ะตรงเนี้ยมีนักประดาน้ำเนี่ย
ปลาอะไร เฮ้ยป้าป๋าดูเมียตัวอะไร
นี่
เป็นตัวใหญ่มากเลย
ตัวยักษ์อ่ะเขาเป็นป๊าป๋า
ค่ะ เออ มาแม่อุ้มดูถึงไหม
มันหายใจ
นี่นี่ sea turtle เนี่ยลูก
ออก
sea turtle ว่ายมาแล้วเนี่ย
เหรอ
อันนี้ duck king นะนี่ duck เลน
นั่นยังไง นั่นน่ะ ตัวใหญ่น่ะ
ตัวยักษ์อ่ะเขาเป็นป๊าป๋า อุ้ย
ปากเขาเหมือนนกแก้วเลยอ่ะ
นี่ไงปลาเก๋า ปลาเก๋าตัวยักษ์
นี่เข้ามาหาหนูแล้ว อุ้ย อ่ะไปฮัลโหล
หวัดดีหวัดดี
สวัสดีเพื่อน
มีปลากระเบนให้ลูกอีกตัวหนึ่ง
นี่ไง นี่ไง
ปลากระเบนเสือดาวอ๋อคือปลากระเบนเสือดาว
กระเบนปลากระเบน สี
ป๊าป๊าให้ดู นี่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 นั่น
อ๋อเนี่ยมีตั้งหลายตัวค่ะ เห็นไหมปลาไหลอ่ะ
แม่จ๋ายาวเนี่ยมันเป็นปลาอะไรอ่ะ
เป็นกระดูกเขาเรียกอะไรก้าง
กล้ามของมันอะไรที่มันเป็นกระดูก
ใช่ค่ะ
นี่สีมัน มันเรียกว่าชื่อแบบอะไร
ปลาช่อนอเมซอนลูก โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยไหนหนูลองยืนกับปลาช่อนซิว่าใครตัวใหญ่กว่า โอ้โห
ปลาช่อนเมซอน
เนี่ยตัวใหญ่มากเลย โหมันตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่นี่ไงของฉันสีแดง เลือดมันอ่ะ
เป็นสีของเขาอะลูก ตรงนี้จะเป็นโซนปลาน้ำจืดแล้ว
ปลาบึกกับปลาบึกนั่นน่ะ
ไหน
ใช่ไหม
อู้ตัวใหญ่จัง
ปลาบึกเขาเป็นป๊าป๊า
อ๋อ
ปลาบึกเขาเป็นป๊าป๊านี่ไงนี่ไงไกลๆเนี่ย
โอ้ย ตัวใหญ่มาก ค่ะ ตัวใหญ่จัง
อู้ปลาบึก
ปลาอะไรอ่ะ
เฮลโหลปลาบึก ไปดูกันต่อ
เขามาหาแม่แล้ว เขามาให้แม่ถ่ายรูป <laughs> อุ้ย เขามาโชว์เลย ว้าว
ไม่ไม่ไม่ ถ่ายคนบนนั่นไง
อืม
ปลาอะไรอ่ะ ปากเล็กจัง
อืม
ปลาอะไร
นี่เขาออกไปแล้ว
นี่
ค่ะ
สบาย
อันนี้อะไรปลาสวาย เนี่ยปลาบึกใช่
ตามมา
ปลาสวายเผือก
มันไม่ใช่ตะกรวดมันเป็น มันไม่ใช่
นั่นไงลูกปลาช่อนอเมซอนน่ะ ที่เมื่อกี้หนูไปดูมา
น้องมัน
มีตั้งสองตัวนะลูก เนี่ย ขึ้นมาตรงนี้ได้ไหมยกมาเลย เนี่ยเขากำลังจะมาแล้วเนี่ย เอาเตา เตามันมีสีขาอะไรนะ เต่างอย
มันว่ายมันว่าย
นี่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  เห็นไหมตัวใหญ่มากเลย
เขาเป็นสัตว์ป่าอีกแล้ว
นี่นี่นี่ตัวที่สองมาแล้ว
เขาเขาเป็นสัตว์ป่าอีกแล้วอ่ะ
ค่ะปลาช่อนอเมซอนตัวใหญ่มาแล้ว
ใช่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 
ล้อของเรานั่นเองดูท่าเต้นมันเต้นท่าอะไรเอ่ยมันชูนิ้วลงสองนิ้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นี่มี มีไดโนเสาร์ด้วย
ไดโนเสาร์ด้วยนะตัวสีเขียวส่วนน้ำตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับจะเปิดเมื่อไหร่เราก็จะแจ้งให้ทราบอีกที
แม่แม่เขาขี่ปักกี้แม่แม่แม่เขาขี่ปักกี้
ค่ะ ค่ะ นี่ไงเป็นบ้านของโคอาล่า อันนี้เป็นบูมเมอแรง นี่
นี่อยู่ตกตุ่ม
เขาต้องอยู่ในป่าไม่ใช่เหรอ <laughs> นี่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  เขากินใบไม้อยู่เห็นไหมคะ นี่เนี่ยค่ะ เขาอยู่ในใบไม้เนี่ยเขาหลับอยู่
เขานอนอยู่
<laughs> นี่เขาแอบอยู่ในพุ่มนี้หนึ่งตัว นี่ไม่ใช่ลูก เขาใช้มองอย่างนี้ลูก เขาใช้วางอย่างนี้แล้วก็มอง นี่เห็นไหม เป็นแว่นขยายแม่อุ้มไหม อืม โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะคะ อันเนื่องมาจาก พระราชดำรินะคะ
ผีเสื้อตัวใหญ่เลย อุ้ยตัวใหญ่จัง
ตรงนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีมากสำหรับเด็กๆเลยนะคะ ชีวิตของแมลงปอนะคะ
เป็นจอง
เอ๊ะ อุ๊ย ดูสิ โอ้ก็มี
อุ้ยเมียแคท
ค่ะ
เมียแคทเป็นเพื่อนทับทิม
ใช่ โอ้ แม้แต่บันไดก็ยังมีความรู้ให้เด็กๆด้วยนะคะ นี่ <laughs>
อุ้ย
อันนี้เป็นอะไรนะดอง งูค่ะลูกอย่าไปจับลูก
เนี่ย
นี่ไงไข่นกกระจอกเทศที่เมื่อกี้หนูเห็นนกกระจอกเทศตัวใหญ่อะค่ะ
ไข่นกกระจอกเทศจะมีหลายสี และนี่มันเป็นไก่ และนี่เป็ด นี่นก
ค่ะ
เม่นนี่
อ๋อเนี่ยขนเม่นเนี่ย อย่าไปจับลูกอย่าเอา
ขนของอะไรอ่ะ
อันนี้ขนของนกกระเรียนลูก
นกคนเดียวอันเนี้ย
นกว่า โอ้นกว่าขนยาวขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
นะคะ นี่นกกระเรียนเนี่ยลูก โอ้โห ดูเขากางปีก โอ้โห โอ้ยเสือ
เสือ
ค่ะ มีเสือมีจระเข้ พี่เขาถ่ายรูปอยู่ลูก นี่ไง หนี หนีเสือปะจระเข้ อันนี้ของจริงค่ะ โอ้เป็นโครงกระดูกของช้างพังสมบัตินะคะเนี่ย
เมื่อกี้หนูไปหาเพนกวิน
อ่า บอกเพื่อนๆเลย ไปค่ะ ไปดูเพนกวินกับทับทิมกันค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
นั่นน่ะนู่นน่ะเห็นไหมลูกเห็นไหม
เห็นเห็น
เนี่ยปีนตรงนี้ก็ได้ ปีนข้างหนึ่งได้อ่ะแล้วก็จับไว้ อ่ะพอแค่นั้น
อ๋อหนูเขาอยู่ในบ้าน
นี่นี่ เย็นไหมน่าจะเย็นนะ
เอาแล้ว ตัวเล็กจัง นี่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  มาแล้ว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  แสดงว่าเขาชอบคนเนี่ย มาโชว์ใหญ่เลย
โอ้มีหลายตัวเลยอ่ะตัวนั้นมันก็นอนอยู่ข้างบนด้วยปีนอยู่ด้วยนะหนึ่งสองสาม เจ็ดแปดตัวเนี่ย โอ้ยมันว่ายน้ำ
เหมือนเป็ดเลยปากมัน
เออ มันเหมือนเป็ดเนี่ย
นั่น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  เรียกเลยเรียกเลย
เฮ้ย เมื่อกี้มันเอากดมาด้วย แขนมันมันเป็นอะไรอ่ะ
เขาใส่เอาไว้ลูกเขานับจำนวน
ตัวนี้มันไม่ต้องเหรอ
เหมือน ค่ะ เหมือนเขาใส่ไอโมอ่ะลูกป้องกันไม่ให้เขาหายอ่ะ เวลาถ้าเขาหายไปแล้วคนเขาก็จะได้ตามหามาถูก
เฮ้ยมีอีกสามตัว
โอ้มาเต็มเลย
ตัวนี้ไม่ต้องเหรอ ตัวเดียวเหรอ ไม่ ไม่ต้องตัวเดียว สามตัวเหรอไม่ต้องหลายตัวเหรอ
ค่ะ โอ้โชว์
มันจะเกิดโอ้มันเกิด
โอ้ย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 
ไกลๆ มันแค่
แวนแวน
มันแค่กระโดดไปดูเพื่อนมั้ง
ค่ะ ปลาโลวาน่าอยู่ในทะเล
นี่มันปลาอะไรเนี่ย อันนี้ปลาอะไร
เป็นปลาน้ำจืดมั้ง
เนี่ย
เอาละครับเดี๋ยวด้านหน้านี้นะครับ
สวัสดีครับ
ก็จะเป็นทางลงเขาลาดชันนะ บาวาลีนะครับแต่ตัวนี้นะครับอาศัยอยู่ตามหน้าผาหากินตามหน้าผานะครับ สามารถเดินไต่หน้าผาที่เฉียงได้ถึงประมาณ สี่สิบห้า องศาเลยนะครับ ครับคาบิบาร่านะครับ หนูชนิดนี้นะครับโตเต็มวัยนะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมเลยนะครับ เป็นสัตว์พันธุ์แทะขนาดใหญ่เลยนะครับ หนูยักษ์คาบิบาร่านะครับ ตรงนี้ อ๋ออยู่ตรงนู้นนะครับ ด้านบนเลยนะครับ นี่เป็นช้างเอเชียครับ ตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับ อ่า
โอ้นี่เขาเดินโชว์อยู่
ชื่อพังชัยโยนะครับ ตัวนี้เป็นช้าง อ่าหรือว่าช้างชัยโยนะครับ
เพศเมียแปลว่าผู้หญิงอะลูก
ช้างเอเชียนะครับ เพศเมียนะครับ จะไม่มีงานะครับ อ่าด้านบนได้เลยนะครับตรงนี้ครับช้าง
นี่เขาจะมาโชว์แล้ว นี่เขามาโชว์น้องอะ
อ่าตรงนู้นนะครับหากนักท่องเที่ยวท่านไหนครับ ที่ยังไม่ได้ดูไม่ได้ชมนะครับ เดี๋ยวหลังจากไปลงรถนะครับ จุดสุดท้ายก็สามารถเดินเข้าไปดูได้นะครับ เป็นฮิปโปโปเตมัสนะครับฮิปโปเป็นสัตว์บกนะครับ
อ่า
ส่วนซ้ายมือด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมีขอนะครับ กลางวันก็จะนอนนะครับ นาคนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น นกอีมูนะครับ นกอีมูนะครับ นกชนิดนี้นะครับบินไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าปีกเล็กนะครับ ปีกเท่าแค่ฝ่ามือคนเท่านั้นเองนะครับ โจ้แดงนะครับ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็จะไล่เก็บเป็นบางส่วนแล้วนะครับ
ดูค่ะ
ดูสวยประกอบ
ลูกกรอบก็สวย
กรอบทีนี้ไหม
เออได้สิก็ได้
ลองดูค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกนะคะ ไว้พาไปเที่ยวใหม่นะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆยังลูก บ๊ายบาย น้องเพชรบ๊ายบายยัง
สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทับทิมด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ